สวัสดีครับผม พบกับผมครับ บ่าวดินอีสานตามฤดูกาล บ่าวดินพามาหาสั่นตอกคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นฤดูกาลไอ้ล่าหนูนานะครับผม ล่าหนูนา ก็คือมันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ เพราะว่ามันเป็นไอ้วิถีชีวิตของอีสาน ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่าวดินพาไปหาสั่นตอก ไป รอลุ้นกัน จักสิมีผลงานบ่บุ ตามครับ หมายกะท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะครับผม ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง เตรียมตัวครับ เตรียมตัวข้าวก่อน ตอนนี้ไอ้ข้าวในนามันยังเหลืออยู่ครับ หนูมันทันได้ขึ้น ทันได้เข้าป่าอ้อย คือว่ามันสิอยู่ในนา อยู่ในนาก่อนช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว อยู่ในนาก่อนช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็บัดทีนี้มันก็พอข้าวเริ่มเบิด ข้าวเริ่มเบิด ไอ้คูคันแท มันก็สิเข้าป่าอ้อย พอเข้าป่าอ้อยแล้วมันก็สิลงคูคลองครับ มันมีอยู่สามสเต็ป หนู คือว่าช่วงเป็นตากินที่สุดก็มันสุดๆ ก็คือช่วงมันอยู่ในอ้อย อันนั้นน่ะสุดยอด ย่างนี่ โอ้ย ผมว่ามันหมูสามชั้นแล้วย้อยโยดๆ แล้วมันมันน่ะ ไป ออกล่าครับผม อุ้ย นี่ครับผม เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่ มีลุ้นครับผม มีลุ้น มีลุ้น ตั้งท่า ลองเบิ่งครับ บ่เห็นขุย บ่เห็นหยังมันดอก แต่ว่ามีฮอยแคะข้าวครับ ปิดไฟก่อนครับ ตามสเต็ป นาที 2 นาที ให้มันเงียบไป โอ้ ตัวแรกเข้าแล้ว เข้าไวครับพี่น้อง ตัวแรกครับ ตัวแรก สั่นบ่ถึงนาทีครับ สั่นบ่ถึงนาที หมาน ตัวงามครับพี่น้องเอ้ย เข้าไวครับ บ่ถึงนาที แต้มแรกครับ แต้มแรก เข้าไวครับ บ่พอนาทีครับ บ่าวดินสั่นบ่พอนาที เต้นเข้าเลย ล่าต่อครับผม ล่าต่อ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อืด สั่นบ่พอคาว สั่นบ่พอคาว สั่นบ่พอคาวพี่น้อง อ๋อ จัดการครับ มันมีตัวอยู่ พ้อโคกหนูแล้วบัดนี้ เก็บก่อน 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 โอ้ ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่ มีตัวอยู่ครับ มีตัวอยู่ ตั้งท่าอีก ตั้งท่าอีก บ่เข้าครับ คู่มันตื่นแล้ว บ่เข้าแล้ว ไปหาหม่องใหม่ครับผม เปิดเกมสวยอยู่มื้อนี้ ล่าต่อครับ ล่าต่อ ย้ายหมายครับพี่น้อง เสียดายครับ บ่ได้คู่มัน มันเต้นมาอยู่ครับ แต่ใส่ลูกเห็บบ่ทัน ไป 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 หาย้ายไปเรื่อยๆ ครับผม ตามลุ้นเรื่อยๆ ครับ เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน ถืกมิน ถืกมินครับ ถืกมิน เอาก่อนครับ โอ้ เกือบหลุด โอ้ ถืกน้อยเดียว ถืกน้อยเดียวพี่น้อง เกือบบ่ได้แหบ โอ้ ถืกหนังหู แม่ง หนาม หนามกะแทงมือ ถืกหนังหูน้อยเดียวเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ มาเรื่อยๆ ครับ มาเรื่อยๆ แต้ม สวยงามครับ ล่าต่อ ล่าต่อ ลุ้นไปกับบ่าวดินครับผม ครับ สุดยอดครับผม ล่าต่อครับ บ่มีอาการเลยครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีวะ นิ่งกิ๊กเลย ขวยเต็มคูเลย บ่มีตัว พักเมื่อยครับ หากินน้ำกินท่า เดือนก็แจ้งแจ้งเนี่ยพี่น้อง ล่ะ เห็นปะ เห็นปะ แม่ เต็มดวงก็มองว่ะ แต่ปานไหนยังกล้าได้หนูอยู่ครับ บ่เข้าครับพี่น้อง สั่นอยู่พักหนึ่งครับ บ่เข้า โดน วิชาดูดปากมาใหม่ครับผม แจ๋ว บ่เข้าตอก เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม จัดการก่อนครับ มึง บ่เข้าตอกครับ บ่เข้าตอกครับ เจอวิชาดูดปากไป โอ้ หมานอยู่ บ่าวดินมื้อนี้ เรียบร้อยครับผม สั่นตอกบ่เข้า ลองดูดปากเบิ่งครับ เข้าเสย บ่าวดินก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ เฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่นดอก แล่นเข้าเสย บ่ได้แท้ โอ้ มีหลายเคล็ดวิชาตั๊วนี่ ลองแอ่วเบิ่งซื่อๆ ครับ บ่เคยเฮ็ดดอก ไป มันๆ บ่าวดินก็สิออกมาหากินตามเวลาที่เจ้าของมีนะครับผม บ่แม่นว่าสิตั้งใจออกมาหา คือว่าออกมาหานี่ต้องมีเวลาเท่านั้นครับ ขายของแล้วหรือว่าจั่งใด ออกมาตามเวลาของเฮาครับ เมื่อยก็เข้าบ้านครับผม ถอยครับผม ถอยครับ ถอยครับ บ่ไหวครับพี่น้อง เจอกันอยู่รถครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิพาไปสรุปผลงาน ก็พอมีแต้มอยู่ครับผม พอมีแต้มอยู่ ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับไอ้คืนนี้ บ่าวดินก็รู้สึกเมื่อยๆ แล้วครับผม ก็สิขอตัวกลับบ้านไปนอนแล้วครับ <laughs> ตี 1 กว่าแล้วครับ โอเคครับ เจอกันอยู่รถครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง ผลงานบ่าวดินมื้อนี้ โอ้ ถือว่าหมานอยู่ครับผม กะออกมาแค่ ผมเลิกงานจักทุ่มอะ 2 ทุ่มกว่าครับ 2 ทุ่มกว่า เกือบ 3 ทุ่ม ขายของเสร็จก็ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเนี่ย ตอนนี้ก็ตี 1 ตี 1 กว่าแล้ว น่าจะได้กลับแล้วครับผม รู้สึกเมื่อยๆ แล้ว มีแต่บักอากเลยครับ นี่ครับ หมานคักอยู่ นี่ครับผม ไอ้ข้อดีของการสั่นตอกก็คือ ตัวน้อยเฮาสิบ่เอา เฮาสิเน้นเอาคัดไซส์ครับ เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ที่ว่ามันใหญ่อะ มันค่อยเป็นตากิน เนี่ยเบิ่งพี่น้อง เนี่ยครับ คือว่าต้องเอาแต่รุ่นพอกินครับ นี่คือข้อดีของการสั่นตอก คือว่าเฮาสามารถเลือกได้ เลือกได้ว่าเฮาสิยิงหรือบ่ยิง บ่าวดินก็สิขอปิดคลิปเด้อครับบัดนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ที่เฮ็ดให้บ่าวดินได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ